สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในการ GrimmoireHeart ครับตอนนี้อยู่ในเกม Valorant นะครับวันนี้ผมก็เลยเป็นตัวของบริอะไรว่าชื่อ Brimstone นะครับโอเคแล้วก็จะเป็นมอเสียเวลาครับก็จะเล่นแบบใช้สมาธินิดนึงครับในการเล่นพูดเหมือนกูเก่งมากนะไอ้เหี้ยกูก็หัดเล่นใหม่ๆไม่ต้องสนใจกูหรอกน้องโอเคแล้วก็ได้เป็นฝั่งวางระเบิดนะครับวางสไปร์นะ
Reloading.
เฮ้ยขอเบาเสียงหน่อยวะเสียงดังเกิน audio พอกูใส่หูฟังอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหูกูแตกอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เออแล้วกัน close โอเคเออแล้วก็มีหน้าที่เป็น smoke smoke เพื่อนเออ
Time to hunt.
เพื่อน เฮ้ย
Launching smoke.
smoke ไปโอ้เอ้าไอ้เชี่ยเลยหน้าทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้เล่นควายอะไรครับเนี่ยเออมึงเข้ามามึงเล่นมึงทำเพื่ออะไรโอ้เสียลมว่ะเฮ้ยเสียลมตายหายหมดเฮียตกตึกเดอะซีรีส์เดี๋ยวมึงคนเดียวครับเดน่าไม่น่าพาเดน่าไม่เป็นเหี้ยอะไรมึง แตก
Last player standing.
เยี่ยมต้องพิมพ์บอก ครับ
Spike down A.
เอ เอฟ อ้าวมี เอ เอ็ม เค ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อมึงทำเพื่อมึงต้องการอะไรต้องการอะไรเนี่ยเขาเห็นมึงไหนควายเออซะ
Flawless.
เฮียเว้ยตูดตูดตูดเลยนะเฮ้ยไหนถ่ายเฮียอะไรมันไม่ยอมเดินตั้งแต่แรกเลยควาย
I love it.
เฮ้ยพูดหยาบไม่ได้
Reloading.
เราจะพูดเพราะๆครับไม่พูดหยาบไปป่ะโอ้ยเราก็ไม่ได้ซื้อก่อด้วยโอ้ชิบหายแล้วกูเออช่างแม่งครับไม่เป็นไรเราเล่นแบบชาวร็อกครับ
Reloading.
มา smoking smoke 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 ปาบ
Smoke's down.
Time to hunt.
smoke ไปแล้วครับโอ้โหพี่เฮียปล่อยน้ำหาสีเขียวมาโอ้โหโอ้ยมันทำเพื่ออะไรวะ
Hawk out.
โอ้ย
Blinded.
โอ้โหโอ้โหไม่ขยับเลย
Spike down A.
เฮ้ยจะไปกูตกกูลืมกูไหวกูลืมอะไร
Reloading.
กูลืมแบบอ้าวอ้าวปืนหมดเออสวยเพื่อนเดี๋ยวตัวเดียวเพื่อน
One enemy remaining.
Reloading.
สไปร์เลยเพื่อนสไปร์โบสไปร์สไปร์สไปร์บรสไปร์สไปร์ Yeah
I got the spike.
Yeah got got it แผ่น เออโอเค บทเหี้ยอะไรวะกูบ่นเลยเออแผ่นแผ่นให้เอาได้อันติอะเพื่อน
They think they put us in the dirt.
ก็ฝีมือ เราก็ไม่
They're gonna find out we weren't buried.
เท่าไหร่ อะไรบ่นเหี้ยอะไร
Planted.
บ่นเหี้ยอะไรวะ
Reloading.
รีโหลด
Spike's here.
ปืนที่ผมเล่นนะผมที่เล่นถนัดสุดก็คือปืนนี้
นอนแล้วไว้ละง่วง กินยาอย่างเงี้ย กินไหม
Keep the balance in our
เออ
ตัวเม็ด ไม่หมดแยกแค่นอนนอน
ไม่มีประตูกลางเลย
Hunt. They're concussed.
Molly.
Hawk out.
โอ้
Enemy spotted. Hawk out.
โอ้โหแฟดพ่อไงโอ้โหแม่ง แฟดมึงนี่เจริญตากูมากเลยสัตว์ เฮ้ย เออตายสัตว์
Our spike is down.
เยี่ยมสไปนั่นด้วย
Spike down mid.
งามเบื่อ เออใช้แฟนทอมโอ้ย เออนั่นแหละ หิวหิวหิวนั่นแหละนั่นแหละ เออโอ้ยหิวเอ้ยได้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 ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยมันตาย
ตัวเดียว มันดักมึงไอ้เหี้ยอย่าไป แตก
I have
นั่นกูว่าแล้วอย่าเอ้ย ไม่เป็นไรครับไม่ต้องขอโทษครับเพราะเราผิดพลาด นะ
We get a pick, we move in. Got it? Reloading.
โอ้ย โอ้สกอยอะไรสโซกายโซเก อะไรวะอะไรอ่ะมันหมายถึงอะไรวะที่มันพิมพ์
Blind their scout.
โอ้ยฝีมือ อ่า มองไปกันแหละสโมกไป อ๋ออันนี้ได้กูก็อันนี้ได้เฮียมา อ้าว อืม
Now we're cooking.
อืมแตก
Stim beacon down.
มา เจ็บเดือนมา มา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 โอ้ยเสียจังวะเสีย แต่เลยเว้ย รอดักไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงเดินจังเลยอะแล้วหูกูแบบว่านะ
Last player standing.
อ่า โอ้ สวยสวย
Thirty seconds left.
ดักดักกับพ่ออ่ะโอ้โหแม่งเลือดกูเลยแค่นี้
Another fight? Clean slate. Let's leave whatever happens in the past.
เฮ้ย เอ่อต้องลองลูกซองมาละอันนี้ก็เล่นแบบไม่ไม่เล่นแรงแรงนะทุยไม่เล่นแรงนะครับก็ไม่สี่ครับไม่สี่
Reloading.
ไม่ค่อยสี่เท่าไหร่ พี่ยิงหน้าแหกเลย กูเข้าสโมกได้กูยิงหน้าแหกไอ้สัตว์มา สโมกดักหน้าแม่งเลยอะไรยิงหน้าแหกแม่ง ดักดี ไหมดักดีใช่ไหม
Find the weak point and break it.
ดักดีใช่ไหมดักดีใช่ไหมอือ
Get out of my way!
อือเอาอือ
Time to hunt.
มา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  เอายิงหน้าแหกไป
Hawk out! Blinded.
ไปดิเฮีย
Reloading. Reloading.
โอ้ วาย
Hawk out!
ดิบยูโกแล้ว
Enemy spotted A.
ไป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 
Blinded.
โอ้โห
Spike down A. One enemy remaining.
เฮ้ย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 มันมันจะแตกแล้วเฮ้ยมันโดนลูกซองกูหลายนัดแล้ว
Here.
ยิงมันหน่อย
Plan plan plan.
แผ่นสไปร์ เยี่ยมยิงนั่นแหละ
That's done.
เพื่อน
Quick break.
เออทำดี ไม่กูยิงมันไม่ ตายวะ
That should humble them.
เฮีย เอาแฟนทอมแล้วกันเปลี่ยนปืนเรื่อยๆครับ ถ้ามันเพลงตรงว่า เอาเอาเดสโมก เกาะเกาะเอาเกาะแล้วกันเกาะน้อยก็ไม่เป็นไรไม่เสียหาย มามามา เกาะน้อยก็ไม่เสียหายว่ะช่างแม่งไอ้เหี้ย สูตรเดิมครับสูตรเดิม เอาอะไรแม่งเลยเพื่อนเอาแม่งเลย สูตรเดิม
Time to hunt. Scout destroyed.
อ้าว อ้าว
Hawk out.
อ้าวเฮียเอ้ยข่วย
Hawk out. Blinded.
โดนนะ โดนเลยวะเย้ย
You should run.
กูเปิดเอง โอ้ โหยเออดีมากเยี่ยม เฮ้ยว่ะเออออกจากวงออกจากวงเฮียมึงโอ้ มึงเข้าวงทำไม
Spike down A. Last player standing.
เอาเอาเสกเสกจะแฟงไอสัตว์เอ้ย มึงจะแฟงทำไมวะ เพื่อ
Duty is not
เพื่อนตายเว้ยเฮีย เอ
Last player standing.
อตายกูโอ้ยโง่เอ้ย ไหนอะไรโอ้ น่าอะไรกับมึง เนี่ย
Make sure to follow my pack in.
น่าอะไรกับมึงเหมือนกัน
Straight to the enemy.
Spike here.
Reloading.
โอ้ยเงินกูหมด หวย สติงเกอร์แล้วกันนะเฟิร์นพิษเฟิร์นกาสุดถ้าได้เคยเล่นมาละ แรงนะเว้ยลากหัวคมๆเนี่ย เนี่ยลาก ลากหัวคมๆครับ ไอสัตว์กูตัดแค่นี้ดีกว่า กูแบบไม่อยากไลฟ์สดนานแม่งเสียเวลากู นอน สูเดิม
Hunt.
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
Hawk out. Found one.
อันนั้นใช่ไหมโอ้โหแฟนพ่อมึงอะ
Found one. Hawk out.
เฮ้ย โอ้โหไม่ใครจะยิงเลยอ่ะ
Spike down A.
เอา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  เอาเอา
Reloading.
เอาโอ้โหเอาเอา โอ้โห โอ้โหนี่ครับโอ้โห โอ้โหตายกลางอากาศ
Last player standing.
ท่ายิงสุดยอดเอาแตกเลยนะไม่แปดว่าไอ้ควายอู้แบบนี้
I need stock back up.
ฟักฟักแหลกอะไรของมึงโอ้